สร้างโบสถ์เนี่ยเขาบูรณะโบสถ์ใหม่ <chuckles> สอง
ทำทานทำไอ้พุ่มทานไว้แล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้ทำเหรียญไว้กำลังห่อเหรียญไว้แต่วันนี้มาติดผ้าป่าลอยฟ้าก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ร่วมสร้างโบสถ์ที่วัดสมหวังของนาง Titaree Boonrat_nee และครอบครัวนายศิวัฒน์ทองเดชนายสาพลทองเดช ตระกูลบุญรัตน์ ทองเดชแม่ก้อยทุกคนขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะวันนี้มาทำบุญติด กฐินลอยฟ้าสินะไม่ใช่ผ้าป่าลืมไปขอโทษทีเป็นกฐินลอยฟ้าและวันที่31นี้ก็จะ
ครับกฐิน กฐิน ก็
มาโปรยทานด้วยวันนี้ก็เลยนะ ร่วมสร้างโบสถ์ที่วัดสมหวังนะจ๊ะ มาร่วมกันทำผ้าป่าลอยฟ้า และมีไอ้ไข่ รุ่นรวยทองพันล้านเลยล่ะ
อืม อืม
สมหวังทุกประการ
ไม่อะพระอาจารย์นะเขาชื่ออย่างนั้นนะพระอาจารย์ที่ปลุกเสกกัน
อ๋อ
มันแปลกนะ
รวยทองพันล้านอ๋อ
เออ เออนั่นหลวงพ่อล้านนะ ขนายอะ <chuckles>
ใช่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 
เออ
อ๋อสาธุสาธุสาธุเรามาร่วมกันขอชีวิตสมหวังสมหวังสมหวังอ่ะ
เออ ครับ ครับครับ ครับ
สมหวังสมหวังสาธุสาธุ สาธุ